เอาละครับคุณผู้ชมครับผ่านมา1ปีทั้งสองท่านจำภาพของชาวโรฮิงญากันได้บ้างไหม
ค่ะ ก็จำได้นะคะ
ครับ
ครับ
ที่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ100 กว่ารายด้วยกัน
ครับก็เป็นการออกมาจากประเทศสหภาพเมียนมาครับมา
ค่ะ
ครับ
หาความเป็นอยู่ที่ดีกว่าซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของเขาก็คือประเทศไทยกันด้วยนะครับผ่านกันมา1ปีหลังจากที่ประเทศไทยมาเลเซียกับอินโดนีเซียเกิดการประชุม3ฝ่ายหาแนวทางช่วยเหลือนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังดูไม่เป็นรูปธรรมกันสักเท่าไหร่ล่าสุดครับเดี๋ยวจะมีการประชุมสัมมนาทางวิชาการเกิดขึ้นเป็นการประชุมสำคัญนะครับระหว่างหลากหลายหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติเครือข่ายสิทธิผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐศูนย์สิทธิมนุษยชนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลรวมถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับจะจัดการประชุมเกิดขึ้นชื่อว่า1ปีวิกฤตผู้อพยพชาวโรฮิงญาการอพยพย้ายถิ่นอย่างไม่ปกติในอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันรอบนี้จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเน้นแลกเปลี่ยนแนวทางในการหามาตรการรองรับคนกลุ่มนี้รวมถึงแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญาในประเทศไทยนะครับ คุณอังคณาลีนะไพจิตรประธานอนุกรรมการสิทธิพลเมืองครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็บอกครับบอกว่าปัญหาผู้อพยพท้ายถิ่นไม่ใช่เรื่องใหม่ส่วนใหญ่เข้ามาทำงานไม่ว่าจะในรูปของแรงงานและการค้าขายเพราะว่าปี 2552 ครับก็เคยมีกรณีของการจับกลุ่มชาวโรฮิงญาหลังถูกปฏิเสธการเป็นพลเมืองจนกระทั่งต้องหนีออกจากประเทศสหภาพเมียนมาเพื่อไปหาประเทศที่3นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซียซึ่งในการเดินทางก็ต้องมีนายหน้าครับคุณผู้ชมพาหลบหนีออกนอกประเทศโดยการขึ้นเรือบนเรือก็จะมีกลุ่มเด็กกลุ่มผู้หญิงก็มักจะถูกล่วงละเมิดทางเพศรวมถึงก่อให้เกิดปัญหาการค้ามนุษย์ด้วย
และจากเหตุผลจากการถูกปฏิเสธความเป็นพลเมืองทำให้ชาวโรฮิงญากลายเป็นกลุ่มชนที่ถูกกดขี่ข่มเหง และถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนถูกคุกคามมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวโรฮิงญาต้องขวนขวายเดินทางออกนอกประเทศโดยอาศัยเครือข่ายชาวโรฮิงญาที่อยู่ในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียอินโดนีเซียหรือประเทศในตะวันออกกลางเป็นต้นนะคะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในการที่จะออกนอกประเทศ นอกจากนั้นยังมีกระบวนการนายหน้าที่คอยจัดการช่วยเหลือในการเดินทางออกนอกประเทศ ตั้งแต่ประเทศต้นทางนะคะทั้งในการเตรียมสัมภาระการเตรียมเรือนะคะการติดต่อกับนายจ้างในประเทศปลายทางเป็นต้น จากการตรวจสอบอนุกรรมการพบว่าการควบคุมตัวชาวโรฮิงญาในสถานที่กัก ที่มีความแออัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกการขาดเอาใจใส่ผู้ป่วยเรื้อรังและรุนแรงเป็นเหตุที่ทำให้ชาวโรฮิงญาเจ็บป่วยเรื้อรังแล้วก็เกิดการเสียชีวิตในห้องกักอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัญหาทางนโยบายสำคัญที่เราพบก็คือการที่ประเทศไทยยังยืนยันการดำเนินการต่อผู้หลบหนีเข้าเมืองชาวโรฮิงญาในฐานะผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายไม่ใช่ผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพทำให้ชาวโรฮิงญาที่ถูกควบคุมตัวใน มักจะถูกควบคุมตัวในสถานที่กักมากกว่าที่จะมีที่พักพิง
ครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับด้านของอาจารย์ศรีประภาเพชรมีศรีครับศูนย์สิทธิมนุษยชนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลก็บอกครับบอกว่าที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีการแก้ไขปัญหาคนย้ายถิ่นแบบไม่ปกติหรือว่าการย้ายถิ่นฐานแบบไม่มีเอกสารโดยการเดินเข้าประเทศที่3แบบผิดกฎหมายมาตลอดไทยพยายามจะไปหารือกันผ่านการประชุม3ฝ่ายครับร่วมกับมาเลเซียและอินโดนีเซียซึ่งมาเลเซียกับอินโดนีเซียไปรับชาวโรฮิงญาเป็นผู้ลี้ภัย 7,000 คนครับดูแลกันภายในระยะเวลา 1 ปีก่อนที่จะหาประเทศที่ 3 มารองรับต่อไปแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถหาประเทศที่ 3 มารองรับได้
ค่ะทางเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติคุณศิววงศ์สุขทวีนะคะก็บอกว่าปัญหาชาวโรฮิงญาอพยพเป็นเรื่องที่เรื้อรังยืดเยื้อมานานนับ10 ปีเกิดจากการที่มีขบวนการนายหน้าเข้าพาเข้ามาแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์อย่างเช่นเรียกค่าไถ่บางคนนะคะมาจากบ้านเกิดของตัวเองก็มีความเชื่อว่าอยากจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าในประเทศที่3ก็เลยเชื่อฝั่งของนายหน้าแล้วที่ผ่านมาก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายเขาก็มองว่ายังคงหละหลวมอยู่แล้วก็นี่เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำให้กฎหมายของไทยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนด้วยครับเกี่ยวข้องไปถึงขบวนการค้ามนุษย์ด้วยครับที่ผ่าน
ครับ
ค่ะ
มาเองไทยก็พยายามที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ